อ้าย ผู้สาวจับขี้ <laughs> ผู้สาวลิ้นขี้ โอ้ย อันใดบ่ว่าผู้สาวลิ้นขี้กองใหญ่ขนาดอันนี้นะ โอ้ย ตายแล้ว ได้จักโต
เด้อ สอง สี่ หก แปด 10 11 11 โตเนาะ ต่อขวยหนึ่ง
สบายดี สบายดีกันหมดทุกคนเด้อ
คือมื้อนี้เนาะ เฮาสองคนกับบ่ลมปองเปียงเนาะทุกคน
บ่ลมปุมปามมาติ
มีส่วน แล้วกะมีส่วนสองอัน มีคุ แล้วกะมีหำเนาะ
มีหำ
มีหำ มีหำเพื่อจะไปขุดตัวจี้เนาะ
ไปล่าจี้อยู่ในกลางนาก่อน
คือยามนี้ก็แม่นยามอัน
ยามหนาว
ยามหนาวเนาะ ตัวจี้ จี้ขี้ควายขี้งัวหั้นน่ะ มันอาจผอยเนาะทุกคน
อาจจะบ่หยาบ
แม่น แล้วเฮาก็สิไปขุดเอามากินเนาะ แล้วก็สิมีน้องต่ายไปนำเนาะ น้องกระต่ายไปนำ เดี๋ยว จับเอซี่ เออ เอซี่
น้องอยู่เป็นตากล้องให้น้องจับ
แล้วก็สิมีน้องกระต่ายไปนำเนาะ นี่ตอนนี้น้องกระต่ายก็มาแล้วเนาะ
กำลังมา
จะพากันสามคนนี้เนาะ ไปเก็บ ไปขุดจี้ ผู้สาวบักงามๆ ไปขุดจี้ ไปจับขี้งัว
ขี้ควาย
ไปจับขี้ควายดิน
แต่ว่าเฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเฮาสิไปขุดจี้บ่ แล้วเฮาก็สิไปเฮ็ดหยังแด่เนาะ
แต่ว่าเฮายังสิบ่ฮู้ว่าเฮาสิได้จี้บ่ ว่าสิก่อนแม่
<laughs>
เฮาสิได้จี้บ่ เพราะว่าเฮาสิไปเก็บผักกูดพร้อม ไป
นี่เนาะ น้องต่ายก็มาแล้ว พากันเอารถไปเนาะ จะไปทางนา เฮาจะไปทางนาลูบเนาะ ไป
เมื่อกี้นี้ว่าสิพากันเข้าบ่อนนั้นเนาะ แต่ว่าเปลี่ยนใจเนาะ พากันมาลงทางท่านี่ มาลง มาลงท่า
มีควายตัวหนึ่ง เสื้อควายเพิ่นมัดอยู่นี่ตั้งแต่โดนตะนานเนาะ บ่ขี้ว่ะ โอ้ บ่ขี้เนาะ คันขี้ก็สิได้ลองขุดเบิ่ง น้ำตาลมื้อนี้งามเนาะ แต่อยากขุ่นหน่อยนึง งามเนาะ แต่ว่าอยากขุ่นหน่อยนึง เอา เบิ่งเอา
เขียวขนาดนี้
ฮอดแล้วตอนนี้ ฮะ เออ ผู้สาวงามก็จับเลยล่ะบ่ เฮาสิย้านเดี๋ยวเฮาผู้สาวงาม <laughs> ไปทุกคนเดินทาง คืออันนี้คือสวนของน้องยูเนาะ งามขนาด เอามาเทสกันเบิ่งดูสวนแต่ละคนหั้นนะ
ขี้ไก่นะอยู่สวนเอา
ขี้ไก่นะอยู่สวนนะ ผมไม่ขี้ไก่ <laughs> ไก่ดูแม่แต่ไก่ปู <laughs> หอมขนาด เอ้ย สู้กับบ่พากูไปล้างเนาะ <laughs> อย่าเลยมันจึงหอม
ฮู้แหละ
ตายยังบ่ได้ไปซะ บอบสวนออกแล้วบอบ เบิ่งแม่ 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 ขอดอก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  อุ้ย ตายสวนออกซ้ำ วิธีขุดตัวจี้ใหม่ ก็มีอยู่อะตาย เอ๊ะ ขี้ใหม่บอกใหม่ๆ ตาย มือก็ได้ ยังเพ่นจี้ว่ะ ปกตินี่นะ ยามนี้มันก็สิมีจี้ละ มีบ่บอม
ได้ไปแล้วสองโตนะ
นี่ อู้ นี่ นี่ นี่
ได้ไปแล้วสองโตนี่
อ้าย ผู้สาวจับขี้ <laughs> ผู้สาวลิ้นขี้ โอ้ย อันนั้นบ่ว่าผู้สาวลิ้นขี้กองใหญ่ขนาดอันนี้นะ โอ้ ตายแล้ว จับเลยนะต่าย จับเลยนะต่าย
จับมันมีตัวจี้กับไข่
นี่ คุบอันควยจี้ มื้อนี้เฮาก็สิได้กินว่ะสู มาพัด มาตอนบักสวยๆ เอ้ย ผู้เดียวกะ <laughs> ผู้เดียวมาขุดจี้ยามสวย อี จับขี้แท้ <laughs> ไม่เป็นไรแล้ว คนสวยจับขี้ไม่เป็นไร กินเลย <laughs> อย่าไปจับหูดังตัวเองได้จับขี้แล้ว
ก็มีแค่จะน้องอยู่นะ
<laughs> ได้อยู่ว่ะน้องบอม
ได้อยู่ก็ ค่อยทำบักเยอะบ่ได้จักโต
ได้ตัวหนึ่ง ว่าบาป อู้ อีบอมนี่ได้หลายก็ นี่ อู้ ของน้องบอมนี่ได้ห้าตัวละ วิธีขุดจี้ ไอ้จักสานตายเอ้ย เบิ่งเอา มาเป็นขุดปับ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  เดี๋ยวกัน
เอาไปทางเดียวสิ
จอบเบิ่งจี้ <laughs> จอบเบิ่ง
ตามสวนเคาะหัวมันก็
เจ็บสุด อันนี้ อุ้ย ขี้บอกมันไม่เจอเขาขี้อ่ะ
เหม็นอีกเว้ย
อู้ นี่ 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 ตัวหนึ่งนะ นี่ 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 เออ หอมเว้ย
บ่ได้ มันคือควายผู้อันจีนาย เออ โอ๊ยเนาะ
ควายจีนาย
ควายอัน
ไอ้นี่นะ มีบ่ ไอ้นี่นะ เออ ไอ้นี่คือสิมีนะ เดี๋ยวสิลองขุดดูเนาะ
คือแท้เฮาเอาอันไปเสื้อถุงมือมาเนาะ
นี่คนงามมันต้องซื้อก็ได้ นี่ อันนี้คือสิมีได้
กินข้าวบ่ได้เลย ความเหม็นนะ
มันหอมตาย อย่าไปเว้าว่ามันเหม็น
ว่าเหม็นบ่ดีเนาะ
ว่าเหม็นบ่ดี เหม็นแล้วเฮากินเอ็ดเดี๋ยวซั่น มันหอม อ้าว อันนี้ก็บ่มีคนจับเนาะ
หน้าบ่มีคือม่านเนาะ
ได้ กูได้ควาย ควายนั้นกูได้ตัวเดียว
นี่ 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 ได้ตัวหนึ่งตามวาด
แต่กูสร้างคุกว่ากูคือบ่ได้
เฮาซื้อถุงยางเนาะ ของเฮา นี่เนาะทุกคน นี่คือน้องยูไปขุดเนาะ นี่ ได้อยู่ประมาณห้าตัว <laughs> อย่าหัวแม่ กูก็ขุดได้หลายกับมึงติล่ะ
มึงคือบ่ซอกคุมา
บ่ มันหิ้วยากซั่นเด้
ย่านมันน้อยๆ แล้ว
เออ
เข้าสิฮู้หั่นนะ
แล้วสิไปทอกหั่นเด้ โอ้ อันนี้แฮงบ่ฮู้ว่าได้หลายขนาด เสือนเมียนอีกได้ตะจี้ เขาก็บ่อยากเฮาเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งอันนี้ มีบ่ บ่มีก็เนาะ นี่ นี่ นี่ทุกคน ตัวจี้เนาะนี่ มันจะอยู่แบบนี้เนาะนี่ อยู่นี่ อันนี้ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่ นี่ นี่ จับเลย ผู้สาวจับขี้ไม่ต้องกลัว หอม เฮาขุดมาเฮาก็พ้อแล้วเนาะนี่เนาะ นี่ นี่ ได้ตัวหนึ่ง ตาย ตาย ขนาดกูยังได้เอ็ดดี กูยังได้ฮอด 10 โตก็ตาย นี่ ได้อีกตัวหนึ่ง จี้ยามนี้มันจะแซ่บเนาะ มึงสิไปซะบ่ นี่ นี่ มันก็ได้ละ อ่ะ เฮาสิมาถอกให้กับน้องบอม อู้ จับเอาเลย กุดแล้วบ่ อ่ะ นี่คือน้องบอมเนาะ ได้อยู่ เอ้า มีลูกคือของอยู่
เตว
เตวสวัสดี นี่
นี่ เออ ยังบ่พอกินอีกได้นี่นะ
เออ เพิ่นว่านะ อันนี้เด้ กองนี้เด้บอม นี่นะ
กองนี้นะ
มาขุดเอ็ดกองนี้เบิ่งดู นี่ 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 สิเอ็ดฮูปปกซั่นเด้ บ่ฟ้าวขวดมันไหม มันมีก็
ติดดัง
ก็จะอี
หอม
ตามดีขี้ใหม่ๆ หั่นน่ะ หอม
ได้มีสามกุดมีสี่ถ้วย
โอ้ เย็น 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 เย็น
นี่ นี่ นี่
นี่ เด้อ เด้อ
โอ้ ตัวเดียวนี่
นี่ อีกตัวหนึ่งนี่ ออกได้ ออกได้ นี่ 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 ตัวหนึ่งกะ
เออ เออ เออ
คุ้มนะ นี่ สามตัว หลายเด้ โอ้ ได้สี่ตัวพุ้นน่ะ
มันใกล้สิฮอดยามแลงอะดิ
พุ้นน่ะ นี่ พุ้นน่ะ จับขี้เลยได้นี่ รุ่นนี้ต้องขโมยขี้หน่อยหนึ่ง
เอารถไปเสิร์ฟ ปาติโต
ปาติโต ย่างขึ้นย่างลงอีกนะ
เออ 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 ไปตามนั้นแหละ กูไม่น่ามากับมึงเลยตาย บ่มีนะ คันมันอยู่อันนั้นนะ
นี่ เห็นบ่
อยู่หลังกอดมัน
จนว่าขาดครึ่ง
เบิ่ง จะว่าเป็นอย่างซี่เนาะ
มันบ่มีได้อย่าง
มีแรง มีแฮงขนาดอะไรน้องอยู่นี่ <laughs> คุดจี้จะว่าขาด
แต่กระเบื้อง นี่ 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 อู้สองตูเพิ่นมาบัดเดียว
มันน่ะ
เห็นบ่ บัดเพิ่นมานี่ สองตูเพิ่นได้
บัดเพิ่นบ่มานะ ควายก็บ่มีจักตู
ควายเด็กก็บ่เห็น เทละ คุมนี่บ่มี
บ่มี คันมันอยู่น้ำขี้แล้วมันบางโตกับบุบางขวดกับบุมี
มีก็มันอยู่ลึก
โอ้มาได้น้องอยู่นี่ซับมาน้ำส่วนก็ยังมี
อันนี้อีกแบบนึงนะ กล้วยแล้วเป็นแบบนี้แบบนี้เนาะ
นี่นี่โอ้น้องอยู่นี่ม่านอีกแล้วได้
มันที่ขุดเอาแต่มันขึ้นมาเอง <laughs> ความมันยานมัน เน่เห็นบ่
เอ๊ะ
เกือบ
มันขาดครึ่งแล้วบ่
ดังชวดมันนึงละ
นี่นี่นี่ดำดำนี่
เดี๋ยว นี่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 
เด้ เมืดละบัดนี้
กูได้ไล่ก็ตัวนึงนะเบิ่งเด้อ
เบิ่ง มานับอยู่นี่บ่ได้เมื่อจำมือ
จับเลยนะป้าความมันหอม
อื้อหือ
หอมได้จีขี้ควาย
ได้จักตัว
เด้อ2 4 6 8 10 11 11ตัวเนาะตัวควายหนึ่งไป
บาง
ซ้ำนี้หันถือว่าไล่
บ่ตัวเดียวขี้ขี้อันขี้เอาเลยเยอะน่ะฮอดสาวปลายตัวก็ยังมี
แม่นไปขุดควายใหม่
พื้นที่อันนี้นะนี่นะนี่นะอีมือเลยได้ <laughs> ใส่มือเลยได้รุ่นนี้ แพ้ผู้สาวจับขี้งัวจริงๆ คือแบบว่ามันไม่เป็นไรนะคะทุกคน เราสามารถล้างออกได้ คือเราจับนะ แต่ถ้าปกตินะ อันเราก็สามารถเอาอีหยังมาสวบใส่มือเนาะ แต่ว่าคือความเป็นจริงแล้ว เราคือผู้สาวขุดขี้จับขี้ <laughs> เราคือผู้สาวจับขี้ เอาเมื่อกี้นี่มันจนเต็ม เมื่อกี้นี่จนเต็มเนาะเขาโอ้ยบึงส่วนกันหลุด สิได้แปลงส่วนใหม่เลย มันเข้าคุ้มหมดแล้วเนาะสิได้ขุดเอาอยู่คุ้มทีเลยบัดนี้ ต่างคนต่างขุดมาเบิ่งบัดนี้เพิ่นจะสิได้ไล่
บ่พอกิน
ยังบ่พอกินวะ
ว่าจะไปให้ครอบครัวกิน
เห็นแต่หำ
ว่าจะเอาไปให้ครอบครัวกินแน่สุดท้ายตัวเองยังไม่พอกิน
มีไล่อยู่ก็เอาตกจือมือคิดว่าทีมนี่คือของน้องยูเนาะทุกคน
หัวขาดของ
โอ้สะโพเล่มาป้า
บ้า คุณจะว่าไงได้
โอ้ตั้งแต่อยุพุน
ทิพนำไปซอกเก็บ
ว่าเลยมันออกบุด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 อยู่เนาะ
ทิพนำไปซอกเก็บ
เก็บเจอเด้ หมดละ ขุดเอาขุดเอานะเมื่อกี้นี่นะ เต็มท่งแล้วบ่เมื่อกี้นะบอมเอ้ย แท้ก็ โอ้ย มึงแม่ด้านเด้อกะขาด <laughs> เนาะ เนาะ
ขาด เฮ้ ตุจี้เนาะ มันตีนมันเกาะถุงยางแป๊บเดียวก็ขาด
จะบ่ก็ได้ ขนาดว่ามันถุงยางขาดได้นี่ เจ็บเจอดิ หมดกัน บ่ได้กินดอก ได้บ่กระต่าย
บ่ได้พอกินซ้ำ
เออ เบิ่งน้องกระต่ายนี่ได้หลายขนาด หำเนาะ บ่แม่น <laughs> หำ วิธีขุดก็สับๆๆๆ แล้วก็สับโตมันเนาะ แล้วก็บ่ได้กิน
มันตายแล้วก็บ่เอา
โตตายเฮาจะบ่เอาเนาะ เอาไปมันบ่ขี้ออกหั้นนะทุกคน มันบ่ขี้อันเหม็นออกหั้นนะ เฮายังสิเอาไปขังอยู่ สิไปเซอบัดนี้
เมือ
เมือ
โอ้ เป็นวินสู้
สู้คือว่าได้หลายแท้ สู้สิพากันเมือละ <laughs> บ่หันได้ฮอดคุดำน้ำบ่เด้อก็ได้ ได้หลายบ่ คือเฮา คือผู้เดียวพามา เอ้ย มาตอน 11 โมง หึ ผู้เดียวพามาขุดจี้
โยนความผิดไปให้น้องกระต่ายหมด
ผู้เดียวพามาขุดจี้ยาม 11 โมง 11 โมง พัด 11 โมงอะ เช้าก็ไขว่าได้ 11 โมงสวย แดดออกว่าซั่น หายกว่าอันเดียว
บ้านเดียวมี 11 โมงเช้า
<laughs> บ้านข้าพเจ้าเอง สิเมือบ่หรือสิไปเซาะอีกนี่
เหิงพุ้นเด้อ
เออ ไปเจอกันอยู่เหิงพุ้นอีกเนาะ หลังจากที่เฮาขุดจี้มาเนาะ มือเฮาก็สิประมาณนี้ โซดีดูล้างหมดแล้วว่า พอดีก็ได้ เมื่อกี้นี่ดำแม่ดำว่า น้ำสานี่เย็นๆ เลย
โอ้ กูลอยน้ำเป็นได้ กูที่มึงคืนนี่ฟองก้อน
มึงก็ได้ไปเอากูคือเก่าหั่นละ
เบิ่งดอกอะไรนะ งามๆ สีม่วง
เออเนาะ งามเนาะ นี่เนาะทุกคน เห็นอัดมะม่วง แล้วทุกคน ตอนนี้เฮากะ หลังจากที่เฮาไปขุดตุจี้มาเนาะ เฮากะมาตำอันนี้ให้พ่อกิน เพราะว่าพ่อหั้นมา พ่อกับแม่หั้นมาก่อนะเนาะ ก่อน้ำซางเนาะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ ไป ตอนนี้สิมากินอันนี้ก่อนเนาะ ซีมเบิ่ง
มาเบิ่งอันฝีมือของน้องยูเฮ็ดนี่
นี่คือฝีมือของน้องยูเฮ็ดเด้อ ให้พ่อบรรยายก่อน อื้อหือ
บ่แซ่บ
ให้แม่บรรยายก่อน เป็นจังเด้อแม่ อันยายบ่ถืก ความมันแซ่บแฮง <laughs> จะฮู้บ่หมดน้ำจักสาม สองสาม ไอ้ตึมไปตึมมา <laughs>
ຕື່ມເຊີລະທອກຖິ້ມ ມັນເຄັມ. ບັດນີ້ມັນເຄັມ ເຊົາເຄັມ.
ເບິ່ງອີ່ພໍ່ກິນຕອນບັກໃຫຍ່ຫັ້ນ ຄวາມແຊບແຮງເດ້ທຸກຄົນເອີຍ ບໍ່ແມ່ນວ່າບໍ່ແຊບ. ມາທຸກຄົນ ມາກິນຕຳນຳດຽວເດີ ຄືຕຳມາສູ່ພໍ່ກັບແມ່ ແມ່ກັບພໍ່ຫັ້ນກິນເຂົ້າລະ ເຮົາຍັງ
ກິນເຂົ້າກ່ອນ
ສອງຄົນເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າ ເຮົາເອົາເຂົ້າມາໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນ
ເນາະ. ສອງຄົນເຮົາກິນອັນນີ້ ບໍ່ກິນເຂົ້າກໍໄດ້. ເຄັມ
ບໍ່ເຄັມກໍຈັກໜ້ອຍ. ແທ້ເມື່ອກີ້ນີ້ເຮົາບໍ່ຕື່ມເຊີເນາະ ແຊບ ແທ້ບໍ່ເອົານ້ຳຕານເຊີນະ ມັນແຊບ ລົດຊາດມັນ.
ກິນໝົດນີ້ຮັບປະກັນ.
ແມ່ນເພິ່ນເຮັດຢູ່ແມ່
ເພິ່ນເຮັດຫົວ ເພິ່ນເຮັດປະຕູກອນ.
ເຄັມກໍແຊບອີກຢ່າງໜຶ່ງກໍເນາະ. ມື້ອັນຕຳ ມື້ນັ້ນແມ່ຕຳ ມື້ເຮົາຊິຂຶ້ນໄປສວນຢາງນະ ແຊບ ແຊບເຫືອກເລີຍ.
ເຜັດ
ເຫືອກ ເຫືອກໂພ
ບໍ່ ບໍ່ໄດ້ໝາຍຄວາມວ່າ <laughs> ໝາຍຄວາມວ່າມື້ນັ້ນ
ມື້ນັ້ນທັງແຊບທັງເຜັດ ທັງຟ້າວອີກ.
ເຜັດ. ປ້າ ທຸກຄົນ ປ້າ ເຜັດ ເຜັດ <laughs> ໄມ່ໜ້າເຊື່ອວ່າສອງຄົນຈະກິນໝົດໄດ້ <laughs> ເຜັດ. ຕອນນີ້ເຮົາກໍຊິໄປເບິ່ງພໍ່ກອກກັນເນາະ ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ. ແລ້ວລະວັນນີ້ແມ່ ເອົາ ຄືວ່າລ້າງລະ ນີ້ ປ້າ ອີພໍ່ຊິກໍ່ສູງສ່ຳໃດ?
ອີກແຖວໜຶ່ງ.
ໂອ້ ສູງເຕີບເລີຍນະທຸກຄົນ
ນະ ຍັງຊິຖົມດິນຢູ່ເນາະ.
ແມ່ນຫວາ? ເພິ່ນເຮັດໃກ້ຊິແລ້ວເນາະ ງາມຂະໜາດ ມົນດີຂະໜາດເລີຍ. ປ້າ ນ້ຳ ໂອ້ ເຫັນເງົາຕົວເອງຢູ່ໃນນ້ຳ ຄິດວ່າມັນຜູ້ໃດຄືງາມແທ້ ພັດວ່າເວີຍ. <laughs> ໂອ້ຍ ຕອນນີ້ກໍໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວເນາະ ວຽກພັດຕອນແລງເຮົາໄດ້ໄປກຣີດຢາງຢູ່ເນາະທຸກຄົນ ກໍເລີຍວ່າພໍ່ກໍວ່າຊິເຮັດແຕ່ໝົດປູນໂຕ ໝົດປູນນີ້ ແລ້ວກໍຊິເມືອ ເພາະວ່າຊິໄດ້ໄປກຣີດຢາງ ນີ້ກໍປະມານ 2 ໂມງຫາ 3 ໂມງລະ. <laughs> ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ
ກຳລັງຟິນໆເນາະ.
ຄລິບທີ່ເຮົາໄປຫາ ພາກັນໄປໃສຢູ່ມື້ນີ້?
ມື້ນີ້ເຮົາພາກັນໄປ
ເຕັມໆເລີຍເນາະ ມື້ໜຶ່ງເລີຍເນາະ ຂຸດຕຸຈີ
ຫັ້ນ ແຕ່ວ່າໄດ້ໜ້ອຍດຽວເນາະທຸກຄົນ ວ່າຈະໄປຂຸດອີກເນາະບອມເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າ
ວ່າຈະໄປຂຸດອີກ ແຕ່ວ່າພໍ່ກັບແມ່ຫັ້ນໂທມາບອກວ່າ ຢາກກິນເຂົ້າແລ້ວ ເອົາເຂົ້າມາສົ່ງແດ່ວ່າຊີ້ ແລ້ວກໍເລີຍວ່າໄດ້ກັບມາເອົາເຂົ້າມາສົ່ງ ແລ້ວກໍຕຳເຂົ້າປຽກໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ຕຳເຂົ້າປຽກເພິ່ນບໍ່ກິນຊ້ຳ <laughs> ເຜັດແລ້ວບໍ່ເນາະ. ໂອເຄເນາະ ຄລິບວິດີໂອນີ້ນ້ອງວອມກັບນ້ອງຢູກໍຂໍຝາກທຸກຄົນກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ ບາຍບາຍ.